นิยามความรักในแบบฉัน มันมีอะไรมากกว่านั้น มันมีเรื่องราวเป็นร้อยพัน บนโลกความจริงใช่ความฝัน เป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนร่วมคิดในยามลำบากอยู่ข้างเคียง เป็นดังเข็มทิศเป็นดังหมู่มิตรในยามอดนิดอยู่ข้างเตียง เป็นคนที่อยู่ข้างกายในตอนทำมาหากิน เป็นคนที่รักมากมาย แม้ฉันเปื้อนโคลนเปื้อนดิน เป็นคนที่ซับน้ำตาในวันเหนื่อยล้าและอ่อนแรง เป็นคนที่ร่วมเดินกันมา แม้มีขวากหนามมาทิ่มแทง แม้ใครประณามว่าจนก็ไม่สนหรอกคนรอบตัว จะเหนื่อยเพียงใดจะอดจะทนและพร้อมจะสร้างครอบครัว คนบอกว่ารักมันกินไม่ได้อันนั้นก็ปล่อยเขาไป แต่รักของเราคือการเก็บออมลมสร้างฐานะกันด้วยใจ ไม่ได้รักเพราะว่าเงินตรา พอเราต่างจนเมื่อแรกเจอ แต่เราก็รักกันมา ขอบคุณที่ฉันได้พบเธอ ต่อให้สองหูเธอไม่ได้ยินเสียง ต่อให้สองตาเรามันจะพลามัว ต่อให้เหี่ยวเฉากันไปทั้งตัวใหญ่